สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับผมที่เข้ามานะครับรับชมพระเครื่องนะครับผม ในช่องจ่าโท เฮนรี่พาส่องพระนะครับ วันนี้นะครับผมจะมาแนะนำแล้วก็รีวิวนะครับผม กะลาแกะพระราหู วัดศรีสะทองนะครับ องค์นี้นะครับหรือชิ้นนี้เนี่ยคือ เอ่อยุคหลวงพ่อมานิตนะครับวัดศรีสะทอง ก็วัดศรีสะทองเนี่ยสร้าง กะลาแกะนะครับพระราหูเนี่ยหลายยุคหลายสมัยมากนะครับ แต่ก็แยกได้นะครับผม แต่ว่าก็ต้องใช้ความชำนาญนะครับกันนิดนึงนะครับ ชิ้นนี้ก็เป็นเรียกได้ว่าเป็น เจนสามนะครับหรือว่ายุคที่สามของหลวงพ่อมาเอ่อ ของวัดศรีสะทองนะครับ ยุคแรกนะครับ เป็นของหลวงพ่อน้อยวัดศรีสะทอง ยุคที่สองเป็นอาจารย์ปิ่นนะครับ ยุคที่สามนะครับเป็น ของหลวงพ่อมานิตนะครับก็คือองค์นี้นั่นเองนะครับผม เป็นหลวงพ่อมานิตนะครับ หลวงพ่อมานิตนี่ก็ เป็นพระที่ เรียกได้ว่ากราบไหว้ได้สนิทใจนะครับผมตอนที่ผมบวช ตอนปีนะครับประมาณปีห้าสี่เนี่ยผมก็ได้มีโอกาส ไปกราบท่านด้วยนะครับผมที่วัดศรีสะทองนะครับ ตอนนั้นบวชหนึ่งพรรษาที่ เอ่อวัดทางนครชัยศรีนะครับผม หลวงพ่อก็พาไปกราบหลวงพ่อมานิตด้วยนะครับ ชิ้นนี้เนี่ยเป็นเสมาขนาด เขาเรียกว่าเสมาใหญ่นะครับ เสมาขนาดใหญ่ เทียบกับเหรียญเสมาหลวงปู่ทวดนะครับ ขนาดเนี่ยกำลังแฝงเลยนะครับ แล้วก็มีขนาดไล่เลี่ยกับ องค์ที่ผมเลี่ยมทองใช้อยู่นะครับผม แต่พอดี สร้อย อยู่ที่หนึ่งนะครับ อยู่อีกบ้านหนึ่ง ก็เลยไม่ได้เอามาเทียบนะครับแต่เพื่อนๆพี่ๆก็น่าจะเห็นราหูองค์นั้นบ่อยอยู่นะครับ เนี่ยเป็นศิลเสมาใหญ่นะครับ องค์นี้เนี่ยพิเศษ ทั้งด้านหน้าและด้านหลังนะครับ มีความพิเศษจริงๆนะครับผม เรียกได้ว่า น่าใช้น่าแขวนมากๆนะครับ ผมก็ทำคลิปให้ดูแวบๆแล้วด้วยนะครับว่าองค์นี้เนี่ย ก็ ถ้าแบบ ต้องขออนุญาตเลยนะครับถ้าแบบว่าไม่ได้ราคาอะไรเงี้ยคิดว่าจะเก็บไว้ให้ลูกนะครับ เพราะว่าเป็นจานพิเศษแล้วก็ศิลป์เนี่ย เขาเรียกว่าค่อนข้างจะพิเศษนะครับศิลป์เต็มฟอร์มเลยนะครับผม องค์นี้ก็จะประมาณปีสามสิบนะครับผมปีสามสิบฝ่าๆอายุพระเนี่ยก็สามสิบกว่าปีนะครับ อาจารย์ปิ่นเนี่ย ยุคปีสองฝ่าๆเขาเล่นหลายหมื่นแล้วนะครับผม ศิลป์สวยๆเนี่ยริมแสนนะครับ ถ้ายุคลึกกว่านั้นเนี่ยก็แสนอัพนะครับผม ของอาจารย์ปิ่น อันนี้ก็เป็นปีสามสิบฝ่าผมคิดว่าเครื่องรางของวัดศรีสะทองเนี่ยพระราหูเนี่ยเป็นที่น่าจับตามองนะครับอาจารย์ปิ่นเนี่ยก็ หลวงพ่อน้อยนี่ไม่ต้องพูดถึงเลยนะครับอาจารย์ปิ่นเนี่ยแทบจะ ไม่ค่อยมีหมุนเวียนในตลาดแล้วด้วยนะครับ มาเล่นหลวงพ่อมานิตกันก็เยอะด้วยนะครับตอนนี้ องค์นี้เนี่ยติดเผือกหน่อยๆนะครับโดยปกติแล้วเนี่ยกะลาเนี่ย เนี่ยกะลาเนี่ยเขาจะดำนะครับองค์นี้ผมลงไปแล้วนะครับสินตะหนุ่ย เป็นของหลวงพ่อมานิตเหมือนกันนะครับ โดยปกติแล้วจะเป็นสีนี้นะครับ แต่องค์นี้เนี่ยกะลาเป็นกะลาตาเดียวนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะ ออกเผือกนะครับผมแล้วก็ด้านหลังเนี่ยติดเผือกนิดๆนะครับเนี่ย ถ้าเป็นขาวเนี่ยแบบนี้ทั้งหมดเนี่ย ก็เป็นเผือกทั้งชิ้นนะครับ อันนี้ก็ แกมเผือกๆติดเผือกมานิดนึงนะครับผม สุดยอดนะครับเนี่ยองค์นี้ ศิลป์ที่เขาแยกกันนะครับอันนี้เป็นศิลป์ช่างพลนะครับผม ซึ่งเป็นเขาเรียกว่าช่างมือหนึ่ง ของหลวงพ่อมานิตเลยนะครับ เล่นง่ายแยกง่ายสุดนะครับไม่สับสน ไม่มั่วนะครับหน้าตาของ ช่างพลเนี่ยถ้าเป็นศิลป์เสมาใหญ่นะครับนี่จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ เรื่องเกศเรื่องอะไรเนี่ยหน้าตาเนี่ยเขาออกแบบ เป็นรูปลักษณ์ของเขานะครับ ชิ้นนี้นะครับพิเศษเกศสองชั้นโดยปกติแล้วเนี่ย เราจะเจอหลวงพ่อมานิตนะครับหรืออาจารย์ปิ่นเนี่ยเกศชั้นเดียวนะครับ เกศสองชั้นจะเจอน้อยเนี่ยพิเศษนะครับ แล้วนะครับ ลายพญานาคเนี่ยตรงนี้ที่เป็นลายพญานาคนะครับ ซ้ายขวาเนี่ย โดยปกติแล้วเขาจะไม่คาดนาคนะครับ อันนี้ทำเป็นกำไลนาคด้วยนะครับสองป้อง ซ้ายขวา เรียกคาดนาคเกศสองชั้น แล้วด้านล่างนะครับ แบบศิลธรรมดานะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นแบบ เรียบๆนะครับ อันนี้ก็แกะลวดลายเข้าไปด้วย จะเหมือนองค์ที่ผมเลี่ยมทองหนาๆนะครับ ที่เรียกว่าเลี่ยมทองมาสี่หมื่นกว่านะครับ องค์นั้นนะแต่ปล่อยไปแล้วนะครับ เป็นอาจารย์ปิ่น ถ้ามีคาดนาคนะครับ มีตรงนี้นะครับ จะแพงนะครับผม จะเป็นศิลพิเศษนะครับ แต่เขาก็ผมคิดว่าเขาน่าจะคัดกะลาแล้วแหละนะครับ แล้วก็เลยนำมาจารสองเลิกด้วยนะครับผม เดี๋ยวผมจะค่อยๆแนะนำไปนะครับ ค่อยๆศึกษาด้วยกันไป ศิลเนี่ยแท้ๆเนี่ยแกะเนี่ย กะลาแท้นะครับ เขาจะมีความสมมาตรนะครับผม คำว่าสมมาตรคือซ้ายฝาบนล่างเท่ากันนะครับ ทางซ้ายทางขวา ไม่บิดไม่เบี้ยวไม่โยไม่เยนะครับ ศิลปะเขาจะเรียบร้อยนะครับผม แล้ว หูห่วงเนี่ยเขาจะไม่มีนะครับ ของหลวงพ่อมานิตถ้าดูแท้ง่ายๆจ๋าๆตรงนี้เนี่ยแบบ แกะแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ตะไบแต่ง <coughs> ผ่านไปเลยนะครับผม รวมถึงศิลตะหนุ่ยองค์นี้ด้วยนะครับ ก็ไม่มีหูห่วง ไม่ใช่ว่าหักหรือชำรุดนะครับ ดูผิวนะครับ ดูผิวกะลาสุดยอดจริงนะครับผม ขออนุญาต ส่องกันสักนิดนึงนะครับ องค์นี้อยากส่อง <coughs> เห็นไหมครับ กะลามีความเก่านะครับ แค่สามสิบกว่าปีเนี่ยก็เก่าแล้วนะครับ เพราะว่า เผลอๆกะลาเนี่ยแกะก่อนหน้านั้นด้วยนะครับผม แต่รอเลิกรอยามนะครับ เกต ดูใบมีดการลงนะครับ คมจริงอะไรจริงนะครับ ผิวเดิมนะครับไม่ปัดแต่งเลย นี่เกต ดูหน้าตานะครับ ศิลป์ช่างพลเนี่ยเขาแกะสวย ไม่ธรรมดานะครับ ตา ราหูเนี่ยมือซ้ายขวา เข้ามือเนี่ยมีกำไลข้อมือด้วยนะครับเห็นไหมครับ ช่างเขาใส่รายละเอียดได้สุดจริงนะครับ กำไลข้อมือ กำไลที่ป้องแขน แล้วก็ตรงหัวไหล่ เนี่ยสองข้างนะครับ ตรงนี้เนี่ยทำเป็นคาดเนี่ยตรงนี้เป็นระยิบระยิบระยับเนี่ย เขาทำให้ราหูนะครับอยู่เหนือหมู่ดาวนะครับผม แล้วด้านล่างนี่ก็มีลายกระหนก <coughs> ชิ้นนี้เป็นสิ่งพิเศษจริงนะครับ แล้วดูลายพญานาคด้านข้าง แล้วก็มีเรียกว่าถ้าภาษาคนที่เล่นกะลาเซียนกะลาเนี่ยเขาจะเรียกว่าคาดนาคนะครับ ทีนี้เป็นพญานาค ซ้ายฝา เหมือนซื้องานศิลปะเลยนะครับชิ้นนี้ แล้วแกะเนี่ย ลายลายนาคนะครับ เขาก็ทำคีบด้านข้างด้วยนะครับเห็นไหมครับ คีบด้านข้าง ถามดีกว่านะครับว่าชิ้นเนี้ยแกะกี่วัน คนทำต้องใจเย็นขนาดไหนนะครับ แกะเรียกได้ว่าไม่มีพลาดเลยนะครับ เทพอมฤตนะครับผม ด้านบน ชิ้นนี้สวยจริงอะไรจริงนะครับ ของแท้เนี่ยไม่ได้มีกันบ่อยๆนะครับแบบนี้เนี่ยผมไม่ได้ซื้อ ไม่ได้เช่ามาหลายปีมากแล้วนะครับ สวยจริงนะครับ มีความสมมาตร ศิลปะ สมส่วนนะครับ ไม่ใช่ว่าหัวโตแขนนิดเดียว หรือว่า แขน เอ่อเล็กหัวโตนะครับ คือทุกอย่างสมส่วนหมดนะครับ ทำออกมาได้แบบสุดยอดจริง ผิวสวยจริง เลี่ยมทองเนี่ยแกะไปเลี่ยมทองได้นะครับหรือว่าจะใช้ แบบเลี่ยมเงินก่อนก็ได้นะครับแต่ว่าถ้าผมเลี่ยมทองเนี่ยตอนนี้ ทุนมันจะเพิ่มขึ้นไปเยอะนะครับ ก็เลี่ยมเงินยกซุ้มมาให้อย่างดีนะครับ กันน้ำ หนาๆนะครับ เงินเปอร์เซ็นต์สูง ด้านหน้าเนี่ยศิลป์ <coughs> เรียกได้ว่าเต็มฟอร์มนะครับ มีคาดหน้า ตรงนี้นะครับ แล้วก็เกรดสองชั้น และอย่างที่ซูมให้ดูนะครับว่าหน้าสวยจริงนะครับ ด้านหลังนะครับ ด้านหลังเนี่ย จานสองรอบนะครับ <coughs> ให้ดูบรรทัดแรกก่อน เนี่ยเขาขึ้นต้นด้วยกุดเสโตนะครับ <coughs> กุดเสโต แล้วก็ มาปิดท้าย <coughs> บรรทัดที่สามนะครับมาปิดท้ายบรรทัดที่สาม ด้วยจานใบพัด กุดเสโตเนี่ยคือนะครับเขาเรียกว่าจานกลางวัน <coughs> ผมเปิดพัดลมมาเข้าคอเดี๋ยวผมขอขยับพัดลมนิดนึงนะครับ แสบคอมากนะครับ <coughs> อ่าดีขึ้นนะครับ <coughs> พอดีเปิดพัดลมแล้วเปิดแอร์ด้วยนะครับแอร์เข้าคอ <coughs> ต้องขอประทานอภัยนะครับผม โอ้นี่สบายโล่งคอเลย เหมือนลมมันเข้าปากนะครับเมื่อกี้ เดี๋ยวผมจะค่อยๆส่องให้ดูชัดนะครับ เนี่ย กุดเสโตนะครับ แล้วก็ปิดท้ายด้วยจานใบพัดนะครับ เนี่ยคือจานฤกษ์กลางวันหรือจานพระอาทิตย์นะครับหรือว่าสุริยประภานะครับจานในจังหวะที่นะครับ พระราหูอมพระอาทิตย์นะครับผม สุริยุปราคานั่นเองนะครับ แล้วก็พักนะครับพักไว้นะครับผมเพราะว่ากะลาชิ้นนี้เป็นชิ้นใหญ่เขาจึงแบบจงใจนะครับที่จะจานสองฤกษ์นะครับผม แล้วก็รอเวลามานะครับแล้วก็มาจานบรรทัดที่สี่นะครับขึ้นต้นด้วยนะครับ ตัวนะครับยะนะครับผม ยะถาตังตังนะครับเป็นคาถานะครับ จันทรประภานะครับผมหรือว่าจานในฤกษ์ที่ราหูอมจันทร์นะครับผม จานกลางคืนนะครับ แล้วเมื่อจานเสร็จเนี่ยก็ปิดท้ายนะครับ ด้วยจานใบพัดอีกหนึ่งรอบนะครับผม โดยปกติแล้วเนี่ยนะครับเขาจะไม่จานใบพัดปิดนะครับถ้าไม่จานสองเลิก เขาจะจานปุ๊บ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 แล้วค่อยปิดท้ายจานใบพัด อันเดียวนะครับผม แต่องค์นี้พิเศษจริงนะครับคือทั้งจานในฤกษ์สุริยุปราคาแล้วก็จันทรุปคาจันทรุปราคานะครับ ยะถา นะครับ ตังตัง มะมะตังตัง นะครับ บางตำราก็ไม่ใช่ตังตังนะครับเป็นตังตังตังนะครับผม ถ้าคาถาโบราณเนี่ยเขาจะแบบตังตัง ผมส่องให้ดูนะครับ <coughs> แต่ได้ตัวจริงไปนี้ดูง่ายเลยนะครับ ขึ้นต้นด้วยกุดเสนะครับผมเนี่ย ตัวแรกเลยตรงที่ เสี้ยนกะลาลอยขึ้นมาเนี่ยนะครับกุดเส นะครับ กุดเสโตนะครับ นี่บรรทัดที่สามแล้วก็มาจานปิด ด้วยจานใบพัดนะครับผม แล้วคราวนี้มาเริ่มบรรทัดที่สี่ ตัวยะเนี่ยดูง่ายนะครับ นี่มาขึ้นต้นด้วยตัวยะตัวนี้ ยะถานะครับ ตังตัง ตัวนี้ตัวมะนะครับ มะมะตังตัง แล้วก็ปิดท้ายด้วยจานใบพัด นี่คือ จานสองเลิกนะครับผม ต้อง ลึกซึ้งนะครับต้องคนเล่นกะลาอันนี้ก็มาแบบว่าให้เพื่อนๆพี่ๆถึงแม้ว่าจะไม่ได้เช่าได้หา ถ้ามาได้ดูนะครับผมว่า อันเนี้ยได้ความรู้นะครับ แต่ที่สำคัญต้องรู้ก่อนนะครับว่าอันไหนจานสุริยุปราคาอันไหนจาน เอ่อในเลิกกลางวันกลางคืนอะไรแบบนี้นะครับ ถ้าเป็นแบบหลวงพ่อน้อยเนี่ยเขาก็จะแบบ มีจานกำกับณยี่สิบเอ็ดโมสิบสองจานณสิบสองโมยี่สิบเอ็ด เขาเรียกว่ายันพ่อยันแม่อะไรแบบนี้นะครับผมก็จะมีแบบ สูตรของแต่ละอาจารย์นะครับผมอาจารย์ปิ่นกับหลวงพ่อน้อยเนี่ยเขาก็ จะจานไม่เหมือนกันนะครับผมพุทธคุณพ่อพุทธคุณแม่นะครับ มีหมอสมด้วยนะครับ มีอาจารย์อเนก มีอาจารย์ภูล มีพระพนมซึ่งไปเป็นอาจารย์จืดโอ้โห วัดนี้นะครับ เล่นแล้วลึกลับซับซ้อนนะครับแต่ว่า ถ้า เขาเรียกว่า หลวงพ่อไหนก็ใช้ได้หมดนะครับเพราะว่า พระที่บวชวัดศรีสะทองเนี่ย ที่ไม่ใช่พระนวกะนะครับพรรษาเกินห้าพรรษาขึ้นไปเนี่ย ได้รับการครอบครูนะครับผม ก็จะสามารถจารราหูได้นะครับ ไม่ใช่ว่าบวช สามวันเจ็ดวันแล้วก็มาจารอะไรอย่างนี้นะครับเขาไม่ให้จารนะครับผม นวกะก็คือพระใหม่นะครับไม่มีสิทธิ์นะครับ แต่นี้สบายใจนะครับอันนี้เป็นแบบหลวงพ่อมานิต จ๋าๆนะครับ ยุคแรกพ่อน้อยนะครับซื้อขายกันสินสุดยอดเนี่ยเป็นสิบล้านไปแล้วนะครับ อาจารย์ปิ่นเนี่ยสินท็อปๆเนี่ยผมเองขนาดแบบ ไม่ได้เซียนใหญ่อะไรนะครับยัง ยังล่อไปหลายแสนนะครับผมมีคนซื้อนะครับ เพราะว่าแบบพระราหูเนี่ย คนที่เข้ามาเล่นเนี่ยส่วนมากนะครับจะประกอบกิจการการค้าธุรกิจอะไรแบบเนี้ยคือ เก่งเนี่ยมันต้องบวกเฮงนะครับ แล้วคนที่เขาแฝนถูกโฉลกเนี่ยโอ้โหเขาแฝนแบบ แล้วเขาทำมาค้าขึ้นดวงดีอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เขาก็จะมาเช่าไปนะครับผมแล้วก็แขวนแบบ เขาเรียก เสริมดวงตัวเองนะครับแต่เอาจริงๆแล้วเนี่ยผมก็แขวนนะครับแบบ มันเหมือนเพิ่มความมั่นใจให้ตัวเองนะครับผมอันนี้พูดตรงๆแต่ผมก็แขวนแล้วดวงดีมาตลอดนะครับ ถึงได้เล่นแล้วก็ศึกษานะครับแบบจริงจัง <coughs> ศิลป์ มาตรฐานของวัดนะครับศิลป์ช่างพล แกะ แบบเต็มสูตรพิเศษนะครับ ด้านหลังก็จานสองเลิกแบบชัดเจนนะครับผม ในรอบหลายๆปีนะครับจะมี จานแบบนี้นะครับสักหนึ่งองค์ที่ได้เช่านะครับ ก็แล้วแต่ดวงนะครับปีนี้ก็อยากจะเจอ องค์ที่สององค์ที่สามเหมือนกันนะครับ พระราหูเนี่ยก็เป็น เทพอมฤตนะครับดื่มน้ำลักลอบแบบท่านได้ตามความเชื่อนะครับคติพราหมณ์นะครับผม ท่านได้ลักลอบดื่มน้ำอมฤตนะครับผม ก็ถูกพระนารายณ์นะครับ พระอาทิตย์กับพระจันทร์เนี่ยไปฟ้องนะครับแล้วก็เลยถูกพระนารายณ์นะครับตัดขาดครึ่งนะครับผม แต่ด้วย อิทธิฤทธิ์นะครับ ของน้ำอมฤตนะครับทำให้พระราหูเป็นอมตะนะครับผม ท่อนล่างก็กลายเป็นพระเกศนะครับผม ท่อนบนก็ เป็นพระราหูนะครับก็สามารถเหาะเหินเดินอากาศได้นะครับมีอิทธิฤทธิ์นะครับผม ก็ผู้ที่บูชานะครับจะ เรียกว่า เด่นทางด้านโชคลาภหนุนดวงนะครับผม เมื่อดวงดีก็จะทำให้ดียิ่งๆขึ้นไปนะครับเมื่อถึงข่าวดวงตกเนี่ยก็จะหนุนดวงไม่ให้ตกมากนะครับ ผมก็เหมือนกันนะครับเหมือนกับชีวิตมันก็ ดวงดีก็ดีจริงๆนะครับแต่ช่วงวิกฤตที่คิดว่าจะแย่ ก็รอดมาได้นะครับ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ แต่เพื่อนๆพี่ๆลองคิดดูนะครับถ้าไม่เจ๋งจริงไม่แจ๋วจริงหลวงพ่อน้อยซื้อขายกันเนี่ยเป็นสิบล้านนะครับผมจะบอกให้ สินนิยมนิยมนะครับ ขนาดอาจารย์ปิ่นของผมนะครับ ก็ซื้อรถกระบะซื้อรถเก๋งมือสองได้นะครับที่ขายไป ถ้าของไม่ดีจริงไม่แพงนะครับ บอกแค่นี้พอนะครับ แล้วอันนี้ไว้ใจผมได้นะครับไม่ได้มาหลอกกันขายมั่วๆนะครับอันนี้ผมบอกเลยถ้าไม่ได้ราคาแบบที่ผมอยากได้องค์นี้ขออนุญาต เก็บไว้ให้ลูกนะครับ เพราะว่า สุดนะครับองค์นี้แต่ว่าถ้าเพื่อนๆพี่ๆท่านใดแบบ อยากได้จริงอะไรจริงนะครับคิดว่าเช่าไปแล้วไม่เดือดร้อน ยังอยู่ได้แบบสบายๆ องค์นี้นะครับผมแนะนำนะครับผม ถ้าไหว แต่ถ้าไม่ไหวรอองค์อื่นนะครับ เพราะว่า เครื่องรางแท้เนี่ยหายากนะครับ ไม่ใช่แบบเหรียญนะครับปั๊มมาทีโป้งหมื่นเหรียญปลุกเสกวันสองวันสามวัน จบนะครับ กะลาเนี่ยแกะก็กี่วันแล้วนะครับ แล้วอันเนี้ยต้องมารอเลิกสุริยุปราคา ต้องมารอเลิกราหูอมจันทร์นะครับจันทร์อีกสองรอบ ถูฟาร์มเก่านะครับเนี่ย ส่องแล้วแบบ เพลินนะครับองค์เนี้ย เขี้ยวงากะลาแกะแพ้รับบาปนะครับ ถ้าเป็นงานศิลป์แบบนี้นี่ผมชอบอยู่แล้วด้วยนะครับ งาช้างแมมมอสงาช้างไทย <coughs> กลาแกะราหูนะครับยิ่งถ้าเป็นแบบแต่ผมยังไม่เคยไม่ได้เจอแบบเขี้ยวเสืออะไรเงี้ยบ้านๆสักทีนะครับ ชอบนะครับชอบเหมือนกันนะครับ <coughs> อยากได้นะครับ เขี้ยวงากะลาแกะแพะรับบาปนะครับแพะผมก็มีนะครับแพะเขาควายเผือกผมใส่พวงกุญแจอยู่ แต่ว่าอันนี้เป็นหลวงพ่อทางนครปฐมนะครับสร้างแค่ร้อยตัวเท่านั้น หลวงพ่อฉันเสร็จเนี่ยผมก็ไปรอให้หลวงพ่อจานนะครับ นี่มีจานด้วยองค์นี้ใช้อยู่ติดกุญแจนะครับ เขี้ยวงากะลาแกะแพะรับบาป ก็เป็นแบบเซียนพระก็แซวกันเล่นๆนะครับ พระราหูนี่ก็เป็นมหาอุดในตัวนะครับเพราะว่า เออเขาเรียกว่าเป็นกะลาตาเดียวนะครับที่นำมาแกะ จะไม่มั่วนะครับ แกะโคตรสวยเลยนะครับตรงนี้ ก็ยี่สิบห้านาทีแล้วนะครับพูดคนเดียวด้วยนะครับพูดไปก็ ไอไปก็แอมไปนะครับเมื่อกี้ เปิดพัดลมแล้ว แอร์มันเข้าคอนะครับก็ต้องขอประทานโทษอีกหนึ่งครั้ง ก็สำหรับองค์นี้นะครับ ศิลป์นิยม จานสองเลิกนะครับ ถ้าเพื่อนๆพี่ๆท่านใดคิดว่ามันใช่สำหรับตัวเองคิดว่า องค์นี้ต้องมีนะครับอยากได้ไปครอบครองแฝนบูชานะครับ องค์นี้นะครับผมขออนุญาตเปิดราคาไว้ที่ สามหมื่นห้าพัน บาทนะครับผม สนใจโทร ศูนย์ เก้า แปด แปด ห้า สี่ หนึ่ง สาม หก หก เชษนะครับ รับประกันแท้ให้ตลอดชีพนะครับผม แล้วก็มีพระเครื่องนะครับในช่อง <coughs> อีกมากมายเลยนะครับผมเชิญเพื่อนๆพี่ๆนะครับเข้าไปรับชมพระเครื่องในช่องกันได้นะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยนะครับผม อย่าลืมกดกระดิ่งแล้วก็กดติดตามนะครับเพื่อมีคลิปใหม่ๆจะได้แจ้งเตือนให้เพื่อนๆพี่ๆได้รับชมกันสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ขออนุญาตจบลงเพียงเท่านี้นะครับผมสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับผมสวัสดีครับ